มาครับวันนี้เมนู ตำส้มนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นตำส้มโคราชนะครับ
มาจ้า ตำโคราช ใส่มะกอก
กินกับปลานิลทอดเนาะ เข้ากันนะ แซ่บ ไม่ได้กินนานเนาะ
ปลาร้านัวมาก
ปลาอร่อย
ปลานิลน้อยจ้ะ ทอดกรอบๆ